อุปกรณ์ช่วยชีวิตเวลาน้ำท่วม มันคือกระเป๋ากันน้ำ ข้างในเราจะเตรียมถุงพลาสติกกับไอ้นี้ไว้เผื่อไว้นะ เพราะว่าอันนี้เวลาสมมติว่าเราใส่ถุงพลาสติกที่เราใส่ลมไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาพับเก็บตรงนี้นะ เดี๋ยวจะสาธิตนะ แล้วก็ล็อกตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ล็อกได้ตรงนี้ แต่เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็สามารถแบบลอยน้ำได้นะ อันนี้เราจะทำเอาใส่ลม ทีนี้เราจะ ถ้าเราขนพวกขวดน้ำก็ยัดไปด้วยได้ถ้าขวดน้ำ อ่ะ ทำอย่างนี้ เราเอาถุงไว้ประมาณสักหกเจ็ดถุงนะ หรือว่าจะเป่าลมอะไรก็ได้ ถ้าไม่เป่าลมก็อย่างนี้นะ แล้วก็ แล้วก็ผูกไป เตรียมยางไว้ให้ด้วยแล้ว ผูกยางไว้ คือถึงแม้ถุงมันแตกนะ แต่ลมมันอยู่ข้างในมันก็ยังนั่นได้ ที่จะใส่แบบนี้เนี่ย ใส่แบบนี้นะ หกเจ็ดอันนะ ใช่ไหม อยู่ในนี้เนาะ เสร็จแล้วมันก็จะแบบ มันก็จะพองไง เห็นไหม สมมติเราไม่ใส่นะ แต่ไม่ใส่มันบังคับยากหน่อย แล้วก็เนี่ย อย่างเงี้ย มัน อย่างเงี้ยมันก็ได้ มันก็จะพองได้อยู่ แต่มันจะไม่เยอะ แต่ถ้าเราใส่ถุงอะไรแบบเมื่อกี้อะ สักกี่อันเดียว เนี่ย เตรียมไว้ให้ละ ก็จะมีถุงกับยางนะ เผื่อแบบว่ามันน้ำ เหมือนต้องหนีออกจากน้ำอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีถุงไว้นี่อยู่หลังรถ ใช่ไหม เดี๋ยวพยายามทำก่อน แล้วก็มาผูก เอายางผูกไหนก็ได้ ให้มันพองๆนะ อืม อืม อันนี้อันที่สองนะ นะ อันที่สอง อืม เอาอีก เอาเถอะ รีบๆนะ อันที่สามนะ เห็นไหม ที่สามมันก็ได้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ ต้องใช้กี่อันอะเนี่ย มันจะพอง ส่วนไอ้ขวดขวดน้ำอยู่บนรถก็เอามาใส่ด้วยนะอืม เอาน้ำออกก่อน อันที่สี่นะ นะเริ่มพองแล้วเห็นป่ะ เป่าเป่าด้วย มีถุงอะไรในรถที่ใส่ลมได้ก็ยัดให้หมดยัดได้หมดนะ นะ ห้าหก เราต้องเอาตัวรอดนะ เราไม่มีห่วงยางแล้วก็มีไอ้นี่กระเป๋ากันน้ำเนี่ย นี่นะ เห็นไหม ก็จะเริ่มพองงานสุดท้ายอะ พอไหมเนี่ย ไม่พอจะใส่เยอะกว่านี้นะเนี่ย จริงๆอุปกรณ์ อืมเราอุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยแม่ว่าน่าจะเก็บไอ้พวก สายรัดน่ะ เออมีพวกสายรัดน่ะเอาไว้แบบ ก็ดีนะ พวกสายรัดกระเป๋าอะไม่รู้ว่าถ้ามันล็อกได้นะอันนี้ใช่ไหมมันก็จะเต็มแบบนี้เนาะ นี่นะเสร็จแล้วเราทำไงไหม นี่มันปิดอันนี้มันมีที่ล็อกตรงนี้นะ เขาจะให้พับเนี่ย พับอย่างนี้นะพับ แล้วก็ตรงนี้มันมีที่ล็อกก็พับไป ล็อกได้แล้วนะ ถ้าไม่มีใครไปนั่งอะไรมันก็ มันเป็นกันน้ำเนี่ยเห็นไหมเอาอีนี่อยู่ไหนเนี่ย ออกมานะอะไรเนี่ย โดนหมุนไปด้วยเนี่ย นี่นะ เอาไอ้นี่รถนี่ โอเคแล้วเสร็จเนี้ย นี่นะเนี่ยกดได้เนี่ยเห็นไหม เราก็ไปลอยน้ำได้ อย่างน้อยอ่ะ ใส่ไว้ข้างหน้านะข้างหลังไม่ผูกด้วยเนี่ย ผูกให้มันแน่นเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ไปลองจริงนะว่ามันลอยน้ำได้หรือเปล่าต้องไปลองในสระนะใช่ไหม นะ เดี๋ยวเราจะเตรียมอีกอันนึง อุปกรณ์กู้ชีพ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ไว้ให้อันนึงนะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย มันเป็นแบบมีไฟกระพริบกระพริบอ่ะมันอาจจะช่วยอะนะ เอาใส่ไว้ในนี้อันนึง วันนี้อันนึงดีไหมเนี่ย เผื่อว่าเราต้องไปผูกอะไรกับเนี่ย แล้วเราก็ติดตามไปด้วย หรือแบบกระแสน้ำแรงมากใช่ไหม เราก็ไป ผูกกับต้นไม้หรืออะไรไว้เนาะ เออ เอานี้ไปด้วย ใส่ไว้ในกระเป๋าด้วย กระเป๋ากู้ชีพเนาะ แต่ว่าอาหารไม่มีอะนะ อืม ทีนี้นี่นี้ พอ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาของออก เอาของมันก็จะแฟบๆ มันก็จะหน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะ แบบนี้นะ จะเก็บไว้ที่หลังรถนะ โอเคป่ะ นี่นะ